สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดติดตามนะคะของ IG นะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะคะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ เค เอ็ม เอ็ม ค่ะ ที เอช แบบนี้เลยค่ะเว็บไซต์ค่ะจะขึ้นอันดับแรกนะคะให้เราติ๊กไปที่ตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะมาสมัครสมาชิกได้ที่ด้านบนเลยนะคะหรือว่าใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะคนที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะกดตรงนี้ก่อนนะคะแล้วกรอกรายละเอียดตามนี้ค่ะพอกรอกเสร็จแล้วนะคะห้ามลืมเด็ดขาดนะคะจะต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะและกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะหรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน Gmail นะคะก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วค่ะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ นี่เลยค่ะแล้วก็เป็นหมวดหมู่นะคะของเราจะเลือกบริการ แนะนำรวดเร็วนะคะเราจะใช้รหัสสี่เก้าหนึ่งหกนะคะตัวนี้เลยค่ะตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะอ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์ IG นะคะให้เราเข้ามาที่หน้าลิงก์ IG เข้ามาที่หน้า IG นะคะแล้วทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนเลยค่ะ นี่นะคะ พอคัดลอกเสร็จแล้วนะคะเรานำมาวางที่ ลิงก์เลยค่ะปริมาณค่ะขั้นต่ำอยู่ที่สิบนะคะเรามีผู้ติดตามอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ นะคะเราจะทำการสั่งซื้อยี่สิบนะคะค่าบริการเพียงเจ็ดบาทนะคะคือถูกมากๆเลยนะคะแล้วกดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะจะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะทางแถบซ้ายมือนะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมดห้าช่องทางนะคะจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดยืนยันนะคะเงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นชิวเพย์ค่ะแล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นำรหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะเลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะคือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะเราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ ไว้แจ้งปัญหานะคะ กับแอดมินได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะ ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะ ก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นหัวข้อนะคะ ที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถแนบรูปได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอด แล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง ไลน์นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน ไลน์ แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะ นี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินผ่านตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ IG นะคะ นี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดติดตามของเราก็ขึ้นเป็น สี่พันห้าร้อยสี่สิบ แล้วนะคะ ใครที่สนใจค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ